วันนี้พบกับซ่อมสร้างยางป้ายแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีของมาลงใหม่อีกแล้ว แล้วก็ของที่ร้านตอนนี้แน่นๆจุกๆเลยนะคะนี่ให้ดูอันนี้คือกำลังเก็บร้าน วันนี้เก็บร้านไว้นะคะ ปกติร้านจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะ มาได้ทุกวันเลยปิด2 ทุ่มไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มาได้ตลอดเลย นอกจากว่าจะเป็นเทศกาลใหญ่จริงๆ เช่นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าอะไรอย่างพวกเข้าพรรษาอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ปิดนะคะ นอกจากใหญ่จริงๆเนี่ยพามาดูของที่ร้าน วันนี้มีของมาลงใหม่หนึ่งคัน เป็นมิตซู2256516ที่ของมันขาดไปแต่ตอนนี้มีของแล้ว นี่ตามมาชอบมา นี่นะคะของมีทั้งราคาปลีกส่งนะ ลูกค้าแวะมาดูที่ร้านได้เลยอีซูซุ215 70 15นะคะ อันนี้มีทั้งปี 22 และปี 23 ให้ลูกค้าเลือกเลย มีประมาณ 50 ชุดได้เลือกได้หมดเลยนี่ อันนี้คือน้องๆกำลังเก็บร้าน ถัดมาตัวนี้ยินดีนำเสนอมากเลยมาใหม่นะคะ อันนี้คือจัดวางไว้เพื่อที่จะเลี้ยงสัปดาห์นะ ตัวนี้มีทั้งสีดำและสีขาว ดูสีดำนี่22565นะคะ16อันนี้คือที่ร้านนะจะล้างเฉยๆนะคะ แบบล้างน้ำเฉยๆอ่ะจะไม่ได้ลงน้ำยาเลย เพราะว่าถ้าลงน้ำยาคนไม่ซื้อสีจะซีดดูอันนี้คือเส้นสดๆเลยเนี่ย นี่เป็นไง อันนี้คือเส้นนะคะ สดๆของที่นี่เลย ไม่มีการย้อมแมวไม่มีขีดเส้นใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือเส้นสีจริงเลย ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูถ้าลงน้ำยาแล้วมันนานมันจะเป็นยังไง ตัวนี้คือลงน้ำยามาแล้วนะคะ ดู เส้นสีอะมันเห็นนะ แต่ว่ามันอะจะจางเข้าไปแบบอันเนี้ยลองเข้ามาดูใกล้ๆค่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีเส้นนะ แต่ว่าสีอะมันจะหลบในมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นสดๆอะเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าอะอันเนี้ยมันแห้งอะมันก็จะเห็นเป็นชัดๆแบบนี้เลย ที่ร้านมีทั้งราคาปลีกส่งนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูของที่ร้านได้เลย หรือโทรสอบถามที่ 0991905951 นะคะ หนูเล็กตอบแชทเองขายเองแล้วก็เลือกเองนะคะ แล้วก็ ยางใหม่มีมาให้ลองถามแล้ว นี่ หากันมาเยอะ ตอนไม่มีมีแต่คนถาม ตอนนี้มีแล้วนะ2454518นะคะ ตัวนี้เป็นยางซูแม็กนะ ใช้ดีใช้ทน เรื่องจริงไม่ได้โกหก ใส่สำหรับรถตัวเตี้ยได้เลย ใส่แล้วแบบ ไอ้นั่นน่ะอีสุตัวขอบ16สีบอลนะ ใส่แล้วสวยมากแบบนี้เลยกำลังฮิตกำลังเป็นที่ฮิตมาลืมรถตู้ นี่นะคะ อันนี้คือที่มันว่างๆเนี่ยคือส่งไปทำสีอยู่ยังมาไม่ถึง อันนี้มีสำหรับรถตู้ อันนี้เป็นแม็กทำสีนะ จะบอกว่าแม็กทำสีที่ร้านนะคะ ต้องพูดว่าไง ไม่ได้ดุ้ง ไม่ได้แตก ไม่ได้ใดๆ แค่เอาไปทำสีใหม่เท่านั้นนะคะ ไม่มีการย้อมแมวลูกค้า ซึ่งจะบอกกับลูกค้าเลยว่าแม็กที่ร้านเนี่ยทำสีอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ช่าง ไม่มีการเอาแม็กไปทำใหม่หรือว่าที่แบบเขาเรียกอะไรแตกแล้วเอาไปเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย